อย่าจ่มหลาย ลาวไปหดผัก หดผัก ครับพี่น้อง ราดหน้าครับ ราดหน้า ข่อยบ่ได้แยกถุง ข่อยก็ตักเอาเลย แม่บ้านเพิ่นว่าเอาไปให้ยายแหน่ ข่อยก็เอาใส่กันมาเลย ธรรมดาต้องแยกเส้นแยกเนื้อออก มันสิได้ใส่กันคือเก่าหั่นล่ะ กินโลด กินแล้วอย่าจ่มหลาย ให้ผัวหลาย
ว่า
เออ วางเลย
มันเบียเจ้า
ผู้ใดว่ามันเบียเจ้า
ว่า
ผู้ใดว่าล่ะ
ว่าลงเบียเจ้า
ผู้ใดว่า
ว่า
โอ้ <laughs> ครูบา ครูบามนครับ ไอ้มน ไอ้มนมาบอกยายทองเหรียญว่า <laughs> ลาวเบียเจ้าติ จะไปคิดหยังหลาย ลาวไปหดผัก ลาวบอกว่าข่อยแล้ว กิน กิน เอาอย่าไปอีก เอาอย่าไปพุ่น เอาไปพุ่น เอาอย่าไปพุ่น มันกินถึง กินหลาย เออ กินแล้วก็อย่าจ่ม มันสิเฒ่า ใจบ่ ลาวไปพุ่น ลาวไปหดผัก ลาวบอกแล้ว มื้อวานนี่ฮู้บ่ว่าลาวไปหยัง มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ลาวมาตั้งแต่งานส่งสการหลาน ไปส่งสการหลาน หลานลาวตาย ลาวบ่เว้าสู่ฟังบ่
เอาอยู่
เออ เว้าอยู่ มีเหตุผลได้ไหม หัดเป็นคนมีเหตุผลในตัว เออ ยามมาเขาก็มา ยามไปเขาก็ไป มันมีคนหดผักให้ลาว จักหน่อยผักงามก็ได้มาเก็บมาให้เจ้าขายคือเก่าหั่นตั๊ว แซ่บบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
แซ่บ กิน กินมันจะได้มีแฮง ข่อยกินบ่เป็นดอกนี่ ราดหน้านี่ แต่ว่าแม่บ้านเพิ่นมักเฮ็ดราดหน้า มักเฮ็ดสุกี้ มักเฮ็ดแปะสอกแปะซะ แบบเนี้ยตายก็อย่าทานหาข่อยเด้อนี่ <laughs> ข่อยบ่มัก ข่อยมักกินของอีสานอีสานลาวๆ พุ้นน่ะ บองปลาแดก บองอ่อมหนู อ่อมเอี่ยน
เอาก็บ่เอาปลาแดก
ปลาแดกบ่ เออ เดี๋ยวสิเอามาให้ปลาแดก ปลาแดกสีกแซ่บแท้เด้ กิน กิน แค่บ่เห็นหน้าผัวมื้อเดียวสิส่ง นั่นละโถย <laughs> สิลาวมานอนกอดนอนกกอยู่จังซี่บ่ หาอยู่หากินตั๊ว เฮ็ดจั่งใดเฮาเกิดมาเป็นคนทุกข์คนยาก หาอยู่หากินไปตั๊ว สิมานอนกกนอนกอดกันเฮ็ดจั่งใด สิมีอยู่มีกินคือบ้านเพิ่น ข่อยก็หาอยู่หากินคือกันเด้ ข่อยก็เลย อยู่ในตู้เย็น <laughs> อยู่ในตู้กับข้าว <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามีเงินสิซื้อตู้กับข้าวมาให้ดอก ตอนนี้บ่ทันได้มีเงินอยู่ ให้ข่อยได้เงินเดือนผู้เฒ่ากัน <laughs> ให้ข่อยได้เงินเดือนผู้เฒ่ากัน กิน
เอาไป เงินเดือนผู้เฒ่า
ของเจ้าออกวันที่ไหน
10
วันที่ 10 ของข่อยกะอีกพุ้นแล้ว หลังวันที่ 10 พุ้นแล้ว เงินเดือนผู้เฒ่าก็ได้ เจ้าได้จักร้อย ได้จักร้อย 600 ข่อยก็ได้ 600 คือกัน แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
แซ่บบ่ กินตัว กินนั่นน่ะนะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวข่อยสิเอาน้ำมาให้เด้อ ข่อยสิบอกเขาเอาน้ำมาให้ น้ำมาให้ น้ำ อันนี้ข่อยเปิดเบิ่งมันยังบ่นี่ รถขายน้ำมันก็บ่มา รถขายน้ำก็บ่มา เดี๋ยวสิ ทำมาสิเอาเขามาให้ดอก พอกินอยู่ มันมีกินอยู่ เดี๋ยวจะซื้อน้ำขวดมาให้ คิดฮอดผัวบ่ คือสิบ่กิน กินหลายๆ กินหลายๆ
กินอยู่
เออ กิน ตู้ยงมื้อวานนี่ลาวไปส่งสการหลาน หลานลาวตาย ลาวไปส่งสการหลาน บัดนี้ลาวก็ไปหาข่อยอยู่ อาจารย์ พอดีผมว่าสิมาขอโทษอาจารย์หลายๆ พอดีว่าสิมาเฮ็ดสวนให้อาจารย์ต่อแล้ว ผมมันคายากงานหลานอยู่ หลานตาย เออ ข่อยเข้าใจเจ้าอยู่เลยว่าจั่งซี้ ส่วนมื้อนี้ลาวไปเฮ็ดงานอยู่นาอาจารย์ นาลุง ไปเฮ็ดฮั้วกั้นสาแม่ยาย ย่านยามเจ้าย่างเข้าไปพุ้น ย่านเจ้าหัวสักกระเทียมตกสางแหม
ของเจ้าเบียร์เจ้า
อย่าหูเบาได้ไหม เขาหยอกเจ้า นี่แหละมันเป็นสิแหละ มันสะพอได้กลับไปกินเหล้าอีกอ่ะ
บอกมัน บ่ต้องให้มันเหยียบอีก
<laughs> เขาหยอกเจ้าซื่อๆ เขาว่าเจ้าฮักผัวหลาย เขาก็เลยหยอกเจ้า เจ้าเข้าใจบ่ เจ้าหูเบาอะไรไหม มันสิชนะผิดกันบ่ เขาเว้าหยอกซื่อครับ เพิ่นกำลังเว้าถึงว่าครูบามนต์นะครับ พี่น้องครับ ไอ้มนต์นี่แหละครับ ที่ลูกพี่ <laughs> ของตู้ยงนี่แหละ ที่ไปเฮ็ดงานนำกันน่ะ มาบอกลาวว่า บักยงเบียร์เจ้าวะนะ ลาวเลย <laughs> สิกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> โอ้ยเนาะ เขาฮักเจ้าคัก เจ้าสิบ่ฮู้บ่ ผัวฮักบ่ฮักก็เลย เจ้าคือบ่ คันลาวบ่ฮักเจ้า ลาวหนีจากเจ้าแต่โดนแล้วยาย ข้อยจะบอกให้ เขายังเด็กน้อยอยู่ คันลาวบ่ฮัก เขาหนีจากเจ้าแล้ว เขาไปเอาผู้ใหม่แล้ว ผู้อื่นบ่อยาก ผู้แสบผู้สาวน่ะ กิน กิน
กินไหม
กินอีก กินอีก กินหลายๆ กินให้มันมีแฮงท้อง มีแฮงไส้
กิน
หืม
กิน
คิดหลายดิ เรื่องผัวน่ะ มัน ใส่ไว้ก่อน เอาหันอิ่มก็ใส่ไว้ ซุบไว้ นั่นละ หิวจะกินต่อ จะกินเดี๋ยวมันบูดได้ล่ะ มันบ่มีตู้เย็น ตู้เย็นบ่มี มันบ่ ค่าไฟก็ค่านั่นจ่ายให้เด้อ ค่าอีหยังก็ ค่าไอ้ บ่แม่นค่าขยะ ค่ามูลฝอยหยังล่ะ นั่นล่ะ อย่าไปคิดหลาย เขาเว้าหยอกลาวซื่อ นี่แหละครับพี่น้องครับ คันมีคนเว้าเพิ่นคิดตัว <laughs> แต่กี้เลิกเหล้ามาได้โดนแล้ว เพราะแต่เขา พี่สาวผัวเพิ่นมาบอกว่าไอ้
มึงหนีเลย
<laughs> โอ้ย เจ้าด่าบ่แบบนี้
หนีไป มันถึงกับปากกู
โอ้ โอ้ย ตกใจหมด <laughs> เพราะว่ามันด่าตู้ยงด่าหมา
ยิงกับปากกูไหม
บ่ ซื้อเอาไหม เงินเอาให้แล้วก็ซื้อเอาไหม ส้มปลา ส้มปลาอยู่บ้านยายอ้วนไปซื้อเอาไหม นั่นล่ะ
เอาตาแช่น้ำไว้
พอแต่เขาว่าไอ้ผัวไปติดผู้หญิงเจ้า โอ้ กะคิดหลายอีก อย่าไปคิด เขาฮักเจ้าผู้เดียวตู้ยง ข่อยฮู้ใจลาวดีคัก ลาวฮักเจ้าคัก ลาวฮักเจ้าคัก ถ้าลาวบ่ฮัก ลาวบ่อยู่นำเจ้าดอก พี่น้องครับ ยายทองเหรียญกำลังเล่นดราม่าเด้นี่ <laughs> กำลังดราม่า กำลังสิเศร้า กินข้าวบ่ลง <laughs> เป็นหยังคือบ่เมี้ยนไว้สูง หึ พุ่นเอาพาดไว้คือมาม่าพุ่น
เออ สอง
ปลาแห้งหมดแล้วบ่ ปลาแห้งก็เลย
เด้
เออ นั่นล่ะ เอาพาดไว้สูง มันบ่ได้ว่าของเจ้าของเด้ หมานี่ มันฮู้จักความตัวอีนี่ อีแห้งซื่อมันน่ะ หมาข่อยนี่มันสิถามก่อนเด้ บักเฟตโต้น่ะ ก็บักลาเมสิถามก่อน อันนี้ของพวกผมบ่ครับ อันนี้ของเจ้านายบ่ครับ มันสิว่าเด้ หมาเจ้ามันบ่ถามบ่ แนวกินคนแนวกินหยังอะ
เอ๊ะ
หมาน่ะ มันบ่ถามบ่
เอ๊ะ
หมาเจ้ามันบ่ถามบ่ว่าแนวกินคนน่ะ ห่วย ฆ่ามันตายโลด
มันกินสุปากไว้
จะไปหาเฮ็ดมัน กฎหมาย เขาคุ้มครองหมาเดี๋ยวนี้ เจ้าฆ่ามันตาย เจ้าติดคุก บ่ได้เห็นหน้าข่อยเด้ ข่อยบ่ได้ไปยามได้อยู่คุก ข่อยคร้านไป ข่อยเบื่อ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวข่อยสิกลับแล้วมื้ออื่นน่ะยาย มื้ออื่นข่อยสิให้เขาน้ำมาให้เด้อ น้ำมาให้มื้ออื่น สิเอาน้ำมาให้ สิเอาปลาแดกบ่ติ สิเอาปลาแดกบ่ ปลาแดก เอาหมูน้ำหรือเอาหมูตอน
ตอนมาเกี่ยว
เออ สิมาสิก <laughs> มาเขาไว้พร้อมเด้อ เข้าใจบ่ มาเขาไว้พร้อม
ส่วนเขาจะกล้อง
เออ ผู้ใดได้นึ่งให้มื้อเช้านี่ ผู้ใดนึ่งให้
เอามาไหม
ผู้ใดนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
นั่น มันนั่นว่าแต่เพิ่นบ่ดี บ่มีผู้ชายคนใดนึ่งข้าวให้เมียกินง่ายๆ เด้ ข้อยสิบอกเจ้า ข้อยก็บ่เคยนึ่งให้เมียกินจักเทื่อเด้ ข้อยนี่โหดคักเด้กับเมียนี่ ข้อยทั้งตีทั้งฆ่าเด้ ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ ข้อยตีงวดหนึ่ง ห้วย เพราะว่ามันสิตาย ข้อยบอกไปตักน้ำมาให้กิน เดี๋ยว เพิ่นว่า พอแต่เดี๋ยวเท่านั้นแล้ว ข้อยจับกำคอได้ ข้อยก็จับสุบใส่หัว <coughs> จับสุบใส่หม้อนึ่ง <laughs> จื่อตั้งแต่พุ้นเลย
นี่ถาม นี่ถาม
เอา โอเค โอเคครับ พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาแวะมาเอาราดหน้าครับ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดราดหน้า เพิ่นบอกว่าไปให้ยายกินแหน่ เพิ่นมักกินซั่น
ถาม เอาว่าวิทยุเอาตัว
อีหยัง อีหยัง
เงินเขาจะเอาเงิน
เออ จั่งไปเอา จั่งไปเอา จั่งให้เขาพาไปเอา เอา ไปแล้ว อยู่ดีมีแฮง
จ้ะ
ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้ยายจงเลิกเหล้าได้ในที่สุด
ไป ไป
บายบาย บายบายนะ บายบายนะ บายบาย บายบาย บาย เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันจะเอาปลาร้ามาให้เด้อ โอเค จุ๊บนะ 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 จุ๊บ